วิธีสร้างเพจ Facebook โดยให้เพื่อนใน Facebook ส่วนตัวมากดติดตามแบบอัตโนมัติ คลิปนี้จะมาอธิบายวิธีสร้างเพจ Facebook โดยให้ผู้ติดตามใน Facebook ส่วนตัวมาติดตามที่เรากำลังจะสร้างเพจใหม่โดยอัตโนมัติค่ะ แต่ 1 บัญชี Facebook นะคะ 1 บัญชี Facebook ของเราสามารถสร้างผู้ติดตามอัตโนมัตินี้ได้แค่เพจเดียวนะคะ เช่น เพื่อนๆมีเพจ Facebook อยู่แล้ว 3 เพจ ระบบจะให้สร้างการตั้งค่าผู้ติดตามอัตโนมัติได้แค่เพจเดียวนะคะ ส่วนอีกที่เหลือนะคะ ก็สร้างได้ปกติค่ะ จะไม่สามารถดึงเพื่อนจาก Facebook ส่วนตัวมาติดตามเราได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีตั้งค่ากันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ Google นะคะ Google Chrome นะคะ เข้าเว็บไซต์ facebook.com นะคะ ล็อกอินเข้าไปที่ Facebook นะคะ ใส่อีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ของเราที่ลงทะเบียนไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่านค่ะ นี่ค่ะเข้ามาแล้วค่ะ Facebook ส่วนตัวของเรานะคะ หลังจากเข้ามาหน้า Facebook ส่วนตัวล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ ให้เปิดหน้าต่าง Google อีกหน้าต่างหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเปิดหน้าต่าง Google นะคะ เพื่อค้นหา ให้เราพิมพ์ค้นหาคำว่าฉันจะแปลงโปรไฟล์เป็นเพจได้อย่างไรนะคะ ถ้าเจอแล้วกด Enter เข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นให้คลิกตรงคำว่าฉันจะแปลงโปรไฟล์ให้เป็นเพจ Facebook ได้อย่างไรนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ หลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะคะ มันจะมาหน้าฉันจะแปลงโปรไฟล์ให้เป็นเพจ Facebook ได้อย่างไร มันจะมีรายละเอียดนะคะ ก็ลองอ่านดูค่ะว่ามันมีเงื่อนไขยังไงบ้างนะคะ เสร็จแล้ว เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะเจอข้อที่ 1 สร้างเพจ Facebook ตามโปรไฟล์ของคุณนะคะ คลิกลงไปเลยค่ะ หลังจากคลิกเข้าไปแล้วมันจะวิ่งมาหน้าเริ่มต้นการใช้งานนะคะ ตรงแถบสีเขียวๆอะค่ะ ให้เราคลิกเริ่มต้นใช้งานนะคะ คลิกลงไปเลยค่ะ หน้าถัดมานะคะ มันจะให้เลือกหมวดหมู่ของเพจที่เรากำลังจะสร้างนะคะ มันก็จะมีหลายหมวดหมู่ให้เราเลือกนะคะ ถ้าเราไม่พิมพ์ลงไปเองนะคะ ลองอ่านดูก่อนก็ได้ค่ะ ว่าเพจที่เรากำลังจะสร้างเราจะทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ เราจะทำเกี่ยวกับเพจอะไรนะคะ เช่นของแอดมินจะทำเกี่ยวกับ Creator Video นะคะ ก็ติ๊กลงไปเลยค่ะ หรือจะทำเกี่ยวกับการค้าขายนะคะ ก็พิมพ์ลงไปเลยก็ได้ค่ะ หลังจากเลือกหมวดหมู่เสร็จพิมพ์หมวดหมู่เสร็จนะคะ ให้คลิกถัดไปนะคะ คลิกที่ถัดไปนะคะ หน้าถัดมานะคะ เขาจะให้เพิ่มเพื่อนและผู้ติดตามนะคะ หน้านี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าเราจะต้องติ๊กเลือกเพื่อนทุกคนที่เป็นเพื่อนใน Facebook ส่วนตัวของเรานะคะ เดี๋ยวให้เราคลิกเลือกทั้งหมดนะคะ เลือกเพื่อนทั้งหมดนะคะ ติ๊กเป็นเครื่องหมายถูกนะคะ หลังจากเราเช็คแล้วว่าเราติ๊กทั้งหมดแล้วหรือยัง เราก็ไปคลิกที่คำว่าถัดไปได้เลยค่ะ ถัดไปนะคะ หน้าถัดมานะคะ หน้านี้เหมือนเขาจะให้เราโพสต์วิดีโอลงในเพจของเราครั้งแรกนะคะ หน้านี้เราจะ เลือกโพสต์วิดีโอหรือไม่โพสต์ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ เสร็จแล้วก็คลิกคำว่าถัดไปได้เลยค่ะ คลิกคำว่าถัดไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นหน้าถัดมานะคะ ระบบจะถามว่าไอ้ที่เราตั้งค่าไปเมื่อก่อนหน้านี้ค่ะ ครบถูกต้องหรือไม่นะคะ ที่สำคัญจะมีอยู่2หัวข้อนะคะ ก็คือหมวดหมู่ของเพจนะคะ แล้วก็ หมวดหมู่เพื่อนและผู้ติดตามนะคะ2หัวข้อนี้สำคัญนะคะ ต้องติ๊กให้ครบนะคะ เพิ่ม ข้อมูลให้ครบนะคะ หลังจากที่เราแน่ใจแล้วว่าข้อมูลครบสมบูรณ์นะคะ เราก็คลิกที่ว่าสร้างเพจได้เลยค่ะ คลิกที่สร้างเพจนะคะ เดี๋ยวเรารอระบบ โหลดข้อมูลพักหนึ่งนะคะ มันจะโหลดข้อมูลจาก Facebook ส่วนตัวมาที่เพจนะคะ เดี๋ยวรอพักหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ข้อมูลมันเริ่มวิ่งมาแล้วนะคะ จะมีเพื่อนของเรากดถูกใจ 953 คนนะคะ คนที่กดถูกใจเพจเราอัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะ ชื่อผู้ติดตามรายชื่อผู้ติดตาม 944 คนนะคะ มันจะวิ่งมาอัตโนมัติจาก Facebook ส่วนตัวของเรานะคะ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆ เรามาตั้งค่าทีหลังได้นะคะ นี่แอดมินลองโหลดวิดีโอคลิปนะคะ 1 คลิปนะคะ นี่ก็เสร็จวิธีการสร้างเพจ Facebook โดยให้ผู้ติดตามใน Facebook ส่วนตัวมาติดตามแบบอัตโนมัติในเพจของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ